Say hi วันนี้คะก่อนที่เราจะเข้าในอำเภอละอุ่นกัน เรามาชมอ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นกันก่อนค่ะ เรามาชมความงดงามของสถานที่แห่งนี้กันเลยค่ะ หากเราต้องการชมหมอกและชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เราควรมาในช่วงเช้าตรู่ค่ะ หากเราจะถ่ายรูปแบบชิลๆ เราควรมาช่วงสายๆ จนถึงเย็นได้เลยนะคะ และนี่ก็คือในหมอกคาเฟ่คาเฟ่ของอำเภอละอุ่นนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรามาถึงอำเภอละอุ่นแล้ว เราไปชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยนะคะ มาถึงด้านอาหารกันนะคะ ก็ดูดีไม่แพ้วิวด้านนอกเลยนะคะ มีเมนูมากมายให้เราเลือกสรรรับประทานได้ค่ะ มีทั้งของคาวของหวานรวมถึงเครื่องดื่ม และในหมอกคาเฟ่ยังมีบริการกางเต็นท์เพื่อตื่นมาชมหมอกในตอนเช้าตรู่ได้อีกด้วยค่ะ สถานที่ต่อมาก็คือ บ่อน้ำร้อนหาดยาย ซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอละอุ่น บ่อน้ำร้อนหาดยายนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยธรรมชาติล้อมรอบ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าเสียงนก เสียงน้ำ และเสียงลมค่ะ ซึ่งบ่อน้ำร้อนหาดยายนะคะ ก็จะมีทั้งห้องแช่ส่วนตัวและบ่อแช่รวมค่ะ จุดชมวิวลับที่หลายๆคนยังไม่รู้จัก จุดชมวิวนั่นก็คือจุดชมวิวควนเขากล้อง หรือว่าจุดชมวิวพ่อตาเขากล้องค่ะ หลายคนก็อาจคิดว่าควนเขากล้องมีอะไรดี นี่ค่ะ ก็คือหมอกยามเช้า พร้อมแสงอาทิตย์ที่สาดส่องนะคะ เรามาในช่วงสายๆเราก็พบเจอกับธรรมชาติที่สวยงาม สามารถถ่ายรูปเป็น challenge เก็บไว้ได้ค่ะ ถ้าตกในช่วงเย็นนะคะ เราสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้ค่ะ อีกทั้งยังกางเต็นท์สังสรรค์ปาร์ตี้ชมดาว ตื่นเช้ามาชมหมอกได้อีกครั้ง และแล้วเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะไม่ควรพลาดอีกหนึ่งจุดค่ะ ก็คือจุดชมวิวเขาฟ้าชีนั่นเองค่ะ หากเราต้องการชมหมอกนะคะ เราควรขึ้นมาในช่วงเช้าตรู่ค่ะ หากในช่วงสายๆ เราขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์ได้ค่ะ ในช่วงเย็นนะคะ เราจะพลาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือมาชมพระอาทิตย์ตกค่ะ เป็นไงล่ะคะ เมืองในหมอกก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดใช่ไหมล่ะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ละอุ่นเมืองอบอุ่นค่ะ